เงื่อนงำการเสียชีวิตของน้องแตงโมนั้นสื่อมวลชนบางคนและประชาชนบางส่วนกล่าวหาว่าอาจารย์ธวัชชัยคุณหมอธวัชชัยหิวแสงอาจารย์ปานเทพดังแล้วอยากเลี้ยงกระแสความนิยมหลังจากที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากคดีทนายตั้มข้อกล่าวหานั้นเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้นวันนี้ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมจำเอาไว้อย่างนะหลักการผมไม่เคยเปลี่ยนความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวเพราะคุณหมอธวัชชัยรับไม่ได้กับการแถลงข่าวที่คลุมเครือของเจ้าหน้าที่ตำรวจและการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มีจุดบกพร่องขัดต่อหลักวิทยาศาสตร์อย่างร้ายแรงในหลายๆประเด็นหลังจากที่ได้เจออาจารย์หมอธวัชชัยแล้วเชื่อมั่นว่าอาจารย์หมอธวัชชัยทำสิ่งต่างๆด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนนรินทร์หรืออาจารย์หมอธวัชชัยจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดลก็มีการปล่อยข่าวว่าอาจารย์ท่านสอบถูกสอบเรื่องจรรยาแพทย์จากแพทยสภาเพราะมายุ่งเกี่ยวคดีนี้ซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับ